รอยแฝดโซ่
จ้ะจ้ะจ้ะ เออค่อยทำเนาะชำระหนี้สงฆ์บ่อยๆเนาะ บอกว่าขอแก้บนอุทิศให้กับงู อสุรกาย
อืม
เท่านั้นนะพูดแค่นั้นเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดจำได้ไหม
ยัง
งูอสุรกายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดง่าย
ยืดเดี๋ยวขออ่านสกัดก่อนได้ไหมคะ
ไม่ต้องอ่านล็อกง่ายนิดเดียว งูจำได้ไหม
อืมอาสุรกาย
งูอสุรกายเจ้ากรรมทั้งหมดชำระหนี้สงฆ์วันไหนก็ได้ทำทีนิดนิดน่ะ ทีละร้อยสองร้อย
เนี่ยตัวตัวหนูบวมหมดเลย
นั่นน่ะนั่นน่ะเขาสิงอยู่ ต้องไปทำให้เขาเกิดเข้าใจไหมเขาจะได้ไม่ต้องมา
ทำยังไงคะ
วัดไง
ทำทำทำบุญ
ไปทำวัดนะ วัดไหนก็ได้นะ เออ
หนูก็สงสัยว่า ยาก็กินปกติอะ
อืมอืมอืม
ถ้าบอกว่าเป็นเบาหวานเบาหวานก็ไม่ได้เยอะ
อ๋อไปหาคุณหมอมาใช่ไหม
แต่ทำไม ค่ะแต่ทำไมบวม
เบาหวานขึ้นตา
ตัวบวม เปิดเบาหวานขึ้นตา
ตาไม่ดี
ผีสิงเราไงล่ะผีเจ้ากรรมนายเวร ผีงู ผีอสุรกายใช่ไหมเจ้ากรรมเก่าทั้งหมดนั่นแหละเขาสิง ผมสื่อให้แล้วผมคุยกับเขาแล้ว
เขานั่งเขานั่งเขานั่งแล้วเขาลุก
นั่งไม่ได้นั่งแล้วลุกไม่ได้
ผมคุยกับเขาแล้วเราก็ไปทำที่วัด
ลำบาก
ร้อยสองร้อยทำไปเรื่อยๆ
ชำระหนี้สงฆ์
ชำระหนี้ส่ง
เออมันจะโล่งมันจะโล่งมันจะโล่ง
ชำระหนี้สงฆ์อุทิศให้งูให้อสุรกายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
จ้ะ จ้ะ เออ เราไปทำดูเนาะ
แค่เนี้ยแต่ต้องทำชำระหนี้สงฆ์วัดไหนก็ได้
เออมา เดี๋ยวลงหัวให้เนาะอุทิศให้เขา นี่เขาจะทำโอ้หลายจุดเลยนะเนี่ย
อืม
เยอะ
ทั้งตัว
ห้าหกจุดเลยทำทั้งตัว
จรดเท้าเลยอ่ะ
ต้องอุทิศให้เขาไปเกิดก่อนนะเขาเขาบอกให้ไปทำที่วัดผมสื่อให้แล้ว
อ๋อ
เขาอยากให้เราไปทำบุญให้เขา
วัดไหนอ่ะ
วันไหน
วันไหนก็ได้
มา
แค่ผู้ชำระหนี้สงฆ์แล้วก็อุทิศให้
นี่เขาจะทำให้ตาเราบอดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตจำไว้
อืม
อ่ะเนี่ยผมสื่อให้แล้ว
ทำกี่บาท
ทำดูเนาะ
ทำครบกี่บาท
กี่บาทก็ได้เพิ่มทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆไปก่อน
ร้อยสองร้อยก็ทำไปก่อน ทำได้เรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
อืม
ผมก่อนจะเบานะเออ
อืม
อันนี้อุทิศให้ระดับนึงนะ
ก็ต้องมาหาอาจารย์บ่อยๆนะ
ได้เราช่วยฟรีอยู่แล้วนะ เดินดู
เดิน
ขอบคุณค่ะ
เดินดู
เดินเดินลองนั่งเดิน
ลองลุกดู
เขามองไม่เห็นเขาขอที่ยืน
เออ
โอ้มองไม่
เห็นไหม มองไม่เห็นเลยเห็นไหมเขาจะเล่นตาบอดนะ เดินดูเดี๋ยวจะโล่งแล้ว
ใช่
มองไปมองมองเริ่มเห็นยัง มองไกลอ่ะ มองไกลเริ่มเห็นยัง
ไปก่อนอย่าปิด
ยืนยืนก่อนยืนก่อน
มองไปไกลๆเริ่มเห็นหรือยัง
ค่อยๆเดิน มองเห็นอะไรไหม
มองเห็น ลางๆแล้ว
เออดีแล้วดีแล้วไปทำบุญก่อนนะเดี๋ยวจะเห็นมากกว่านี้อีกนะ
จ้ะ ค่ะ
แก้ต้นเหตุเลย
บอกแล้วบอกแล้วว่าเดี๋ยวต้องเข้าวัดเลย
แต่เขาหมอบอกว่าจะเป็นตาไปเดินช้าๆตาก็ปกติ
ถอยหลังได้เฉยเลยลุง
เออ
แต่ตัวเขาบวมตัว
เออหนู
คุณหมอ
บวม
ก็แปลกใจ
คุณหมอท่านก็ช่วยเราแล้ว
ค่ะ
แต่ผมจะช่วยทางเจ้ากรรมนายเวรให้ นะฮะเราก็ช่วยหลายๆทางเนาะ
หนูก็ว่าหนูกินยารักษาจนแต่ทำไมมันไม่เบาลงมันยิ่งเป็นมากขึ้นมากขึ้น
อันนี้ก็
จนหนูจะพูดไม่ได้อยู่แล้ว
ผีสิงไง ผีสิงอยู่ไง ผีเจ้ากรรมเราเองนั่นแหละที่บอกให้น่ะมีอะไรบ้างอะจำได้ไหมน้องสื่ออะ
งูอสุรกาย
งู อสุรกายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด
และเจ้ากรรมนายเวร ทั้งหมด
แล้วงูเนี่ยเขามาจากไหนอ่ะ
ชำระหนี้สงฆ์ เอาเราเกิดกี่ชาติอะ เราไม่ได้เกิดชาติเดียวนี่
มันต้องมีสักชาติอุ้ยแม่บอก
เป็นร้อยร้อยล้านชาติอะมีชักชาติไหมที่เราไปฆ่างู
มันต้องมีใช่ใช่ต้องเยอะ
หนู ชาตินี้หนูตีงูบ่อย
อ่าเห็นไหมชาตินี้เราก็ทำ แล้วถ้ามันมาจากชาตินี้ล่ะ
หนูก็ว่าชาตินี้นะเพราะหนูตีงูบ่อย
เออ เห็นไหม
ที่ต่อมา
เราจะได้รู้ไง
หนูเจอไม่ได้เลยหนูอะ
แต่พี่ก็ไม่ได้บอกผมถูกต้องไหม
กลัว ค่ะ
แต่ผมเห็นไง เห็นเป็นงู เข้าใจไหม แต่เราเราบอกเราเราบอกเองว่าชาตินี้เราตีไปเยอะ
แล้วตานี่เกิดจากอะไร
เอ้า
โอ้เจ้ากรรมนายเวรเขาก็พูดอยู่
งูถ้าสิงเรางูที่เราฆ่าเขาไปในชาติเนี้ยเขามาสิงเราแล้วเขาจะล่อเราไหม
ทำโทษก็ได้ กลับก่อนนะ
เขาตาย แต่เขาเอาเราแค่ตาบอด กับแค่อัมพฤกษ์อัมพาต เราไม่ถึงตาย
ทรมานกว่าอีก
เราหนักกว่าไหม จริงไหมป่ะ นี่ไงเขาเรียก
ทรมานมากอ่ะตอน
เออ ก็ทีหลังเราก็ต้องงดตีงูอ่ะ จริงไหมป่ะ
ตอนนี้ตีไม่ได้แล้วค่ะมองไม่เห็น
เออ ไม่ได้
เดินออกจากบ้านไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้
เดี๋ยวจะบ้าไม่ได้แล้ว
อันตราย
แก้วดำนี่ของใคร
ของเจ้ากรรมนายเวรนี่ไม่ได้
เนี่ยแก้วดำนี่ของใคร
เขาเคยเป็นคนเหมือนเรานั่นแหละ เข้าใจไหม คือเราจะไปเลี่ยงยังไงก็เลี่ยง เลี่ยง เลี่ยงไม่ได้ไง
เนี่ยมือเท้าหนูบวมนะเนี่ยบวม
ได้แต่เวลางูที่อยู่ใน
แต่หนูไปไปหาหมอไม่ได้เป็นไร
งูที่เราพูดว่ามือเท้าบวมแต่งูข้างในที่ตัวเราเขาบอก กูไม่ฆ่ามันตายกับบุญแล้ว
ท้องบวม ท้องบวมเบ้อเร่อเลย
อ่ะจริงไหมน้อง
ใช่
เขาพูดอย่างเงี้ยนี่เขาพูดอย่างนี้จริงๆ
แรงไว้ปูมือ
ผมคุยกับวิญญาณงูจริง งูบอกกูไม่ฆ่ามันตายกับบุญแล้ว
คืออะไร
ไปส่งกูให้ไปเกิดซะ
อืม
ไปทำบุญที่วัดแล้วกูจะไปเกิดจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายกันไม่ต้องมานั่งสิงอยู่ในตัวอีกจริงหรือเปล่าอันนี้อันนี้คือเขาพูดมาอย่างนั้น เข้าใจปะ
สองคนนี่มา
เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรหรอกเราแก้ที่ต้นเหตุไง
สองคิว
ไม่ยากนี่ใช่ไหม
ยังไม่มา
เมื่อเราสื่อรู้เรื่องแล้วว่าต้นเหตุคืออย่างนี้เราก็ไปทำรีบไปทำเลยวันเนี้ยใช่ไหม
ค่ะ
อืม
กี่บาทกี่สตางค์ก็ได้ไปทำเดี๋ยวนี้มันมีออนไลน์นะหนูโอนไปวัดท่าซุงรู้จักไหม
อ๋อหลง
วัดจันทารามอ่ะพิมพ์ดูสิวัดท่าซุงอ่ะเขามีบัญชีเว็บไซต์
ค่ะ ไม่หนูนับถือหลวงปู่ปานอยู่แล้ว
เอาก็โอนไปนี่แหละ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำอยู่แล้ว
เออเราก็เก่งแล้วท่านถึงพามาที่นี่ไง
ใช่
เดี๋ยวถ้าไม่พามานี่พาไปมั่วเราก็หนักอีกไหมเดี๋ยวสื่อกันมั่วซั่วไปเลยนะ
ค่ะ
ชีวิตไปเรื่อยเลยนะใช่ไหมเดี๋ยวเกิดไปหาอีกร้อยอาจารย์แล้วอาจารย์แต่ละอาจารย์ให้ทำนู่นทำนี่ไปผิดเรื่องเนี่ยเสร็จไหมจริงไหม
ไปที่อื่นหนูก็ไม่อยากไปด้วย
ก็ไม่รู้
แต่ถ้าหลวงปู่ปานอะโอ้โหหนูยอมทำ
ยอมทำอ่ะไม่ใช่เขาดูแล้ว เขาดูว่าตีแมวเนี่ยเชื่อไหม พี่ตีแมวมาเนี่ย สมมติผมทายผมตีพี่พี่ตีแมวมาเนี่ยพี่บอก ไม่ได้ตีแมวนี่นะ
อืม
แล้วผมทายเนี่ยพี่มามาเพิ่งเพิ่งเจอผมวันแรกมั้งเนี่ย
ใช่ค่ะใช่
ใช่
ผมทายปุ๊บตีงูมาเนี่ย จริงไหม ตีจริงๆตีมากี่ตัวแล้วชาติเนี้ย
ผ่าน
อย่านับเลย
โอ้
ที่บ้านหนูเป็นเป็นสวนไงคะบางทีเราเดินก็เจองู
กี่ตัว ประมาณ
หลายตัว ทำไม่
หลาย
สองร้อยตัวได้ไหม
ถ้วน
ไม่ไม่ถึงอะค่ะ
ไม่ถึงอ่ะ
ร้อยตัวได้ไหม
ไม่ถึง
เออก็
ประมาณ
ประมาณสักสิบตัว
สามสิบเออ
ฮะ
สิบกว่าตัว
สิบตัวก็เยอะแล้ว
สิบยี่สิบได้อะค่ะ
ตัวเดียว
ใช่ไหม
เพราะว่าที่บ้านมันเป็นงานวันสวนไงคะเดินเดินอยู่ก็เดี๋ยวก็งู
ก็ห้อยได้อาจารย์เนาะ ตัวเดียวก็ห้อยได้หมอ
ก็นั่นแหละ
ที่บ้านงูเยอะ
เราก็ไปทำอย่างนั้นแหละไม่ต้องกังวลหรอกอันนี้ก็มาคุยกันเป็นประสบการณ์เนาะ
ค่ะ
เหมือนเหมือนโชคดีนะโชคดีพี่โชคดีพี่ เดินทางปลอดภัยนะเออ
บ๊ายบาย
ปลอดภัยไม่มีอะไรหรอกแค่แค่นี้จบแล้ว นะ นะ
ต้องค่ะอาจารย์
โชคดีนะพี่นะ
อ่า
ท่องคาถาเงินล้านบ่อยๆนะนี่ สินแสเจท่องวันละกี่จบ
ห้าร้อย
โอ้
อืม
โอ้
เอ้าไม่ธรรมดา
เมื่อก่อนหนูท่องเรื่อย เดี๋ยวหลังๆมาหนูไม่ได้ท่อง
สวด
ไม่ได้ไม่ได้อย่าขี้เกียจท่องไปเรื่อยๆ
สวด
อ่ะโชคดีนะอ่ะเดี๋ยวพี่กลับ